สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ อี พี นี้เราก็ยังอยู่กันที่สนาม สามสามสามรังสิตเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ คนเดิมฮะน้องต้อง
สวัสดีครับ
ต้องเต็มแม็ก
ต้องเต็มแม็กครับ
ฝากเพื่อนๆด้วย พอดียังไม่หมดอ่ะยังมีอีกประมาณสอง สองสามร้อยกระบอก <laughs> วันนี้เรามาสามกระบอกนะเพื่อนๆเดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะมาเจอกับนี่เลยปืนนอกกระแส นะครับ
HS-9 Product ครับผม
HS-9 Product เคยได้ยินไหมล่ะงงดิงงดิเป็นไง เป็นไงผมยังงงเลยมีด้วยเหรอวะแต่มันคุ้นๆนะเพื่อนๆมันคล้ายๆกับ XDM นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่า ตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไงนะฮะประวัติความเป็นมายังไงเดี๋ยวให้เจ้าของปืน present เลยโอเค
ใช่ครับ
โอเคสวัสดีครับน้องต้องสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วอีกอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
อี พี เนาะนี้ก็จะเป็นปืนนอกกระแสเหมือนที่ว่าเลยตะกี้
ครับผม
อ่ามันเป็นยังไงน้องต้องขออนุญาต
ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นปืน อ่า ขออนุญาตก่อนอื่นก็ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ
โอเค ได้เลยครับ
อ่า ปืนไม่มีลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับ
ครับ
แม็กไม่ได้ใส่นะครับ
อาวุธปลอดภัยครับ
ลั่นไกทิ้งนะครับ
ครับ
ทางซ้าย
ครับ
นะครับผม อันนี้ก็ <coughs> เป็นปืนยี่ห้อ
อ่ะโอเค
HS-9 Product นะครับ
ครับ
เป็นปืนขนาดไซส์ Sub-Compact
อ่ะ
ลำกล้อง สาม นิ้ว
ครับ
นะครับก็เป็นปืนที่ผลิตที่โครเอเชียนะครับประเทศโครเอเชีย
ครับอยู่ที่ ครับ
ซึ่ง บริษัททางอเมริกาได้ซื้อลิขสิทธิ์ไป
อ๋อ
นะครับ ไปผลิตแต่ไม่สามารถผลิตในชื่อของ HS-9 ได้
อ่าฮะ
ไม่สามารถผลิตในชื่อของ เอช เอส ได้ ต้องไปผลิตในชื่อของ Springfield
อ่า
นะครับ แต่รูปร่างมิติหรือว่าอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ตัวเดียวกันหมด
ครับ ครับ
นะครับ แต่ของอเมริกาที่ไปผลิตจะเป็นชื่อของ Springfield ตรงนี้ก็จะมีเขียน
อ่า
XDM XDS แล้วแต่รุ่นไป
อ่า XD อ่าใช่
นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น HS-9 Product ซึ่งเป็นอ่าเป็นเหมือนบริษัทบริษัทแม่เลยครับบริษัท
ครับ
บริษัทแรกเลย
ครับ
นะครับ ก็อันนี้เราจะก็จะมาพูดถึงเรื่องระบบ
อ่าระบบ
ต่างๆนะครับ ของปืนกระบอกนี้มีระบบ safety หรืออะไรที่น่าสนใจบ้าง
อ่าฮะ
นะครับ อ่าปืน HS-9 Product เนี่ยก็จะมีระบบ safety ที่ค่อนข้างจะมากมายนะครับ
อืม
ก็จะมีหนึ่งในเรื่องของหลังอ่อน
อ่า safe หลังอ่อนนะ
นะครับ safe หลังอ่อน
ถ้าเราไม่กดตัวนี้ก็คือ
ไม่กดก็ไม่ลั่นครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูว่า
อ่า
อ่ามันเป็นยังไงระบบของเขานะก็จะมี safe หลังอ่อน
ครับ
นะครับ มี safe ในเรื่องของไก
อ่า safe ลิ้นไกเหมือนก๊อกเลย
ครับ safe ลิ้นไกเหมือนก๊อกนะครับ
อ่าใช่
ชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่ามี safe ของในเรื่องของอ่านี่นะครับ
ครับ
ตูดนี้ก็จะทำให้เห็นว่าปืนอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานหรือเปล่า
อื
นะครับ ถ้าปืนอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานเนี่ย
ม
มันจะมีตูดเข็ม
ครับ
ยื่นออกมา
อ๋อนี่เพื่อนๆ
ครับ
ถ้าเกิดนั้นมันจะมีตุ่มออกมารูปได้
เนี่ยฮะ อ่าถ้ารูปถ้ารูปแล้วเนียนๆเหมือนตูดเด็กเงี้ยแปลว่า
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่พร้อมใช้งาน
อ่าฮะ
นะฮะแต่ถ้าไม่มา ปืนอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานจะมี
ถ้ามันมีโผล่ออกมา
จะงอยของตูดเข็มอะฮะโผล่ออกมาให้เห็นได้ชัดเลยครับ
เข็ม อือฮึ
มือลูบมือจับก็เจอ
อืม อืมก็คือใช้เวลากลางคืนเนาะเวลารูปรูปจับ
นี่คืออีกส่วนหนึ่ง ใช่ครับใช้เวลากลางคืนสำหรับเจ้าที่ที่เกิดควานหาด้วยปืนพร้อมเราพร้อมใช้งานหรือเปล่าก็สามารถ
อืม อืม
ทำตรงนี้ดูได้
อืม
นะฮะแล้วก็อีก safety หนึ่งก็คือ ตัวคันคัดปลอก
ครับ
ตัวคันคัดปลอกนี่นะครับ
อ๋ออันนี้ก็จะคล้ายๆกล็อก
ครับ ตัวคันคัดปลอกเนี่ย จะตั้งชันสูงมากเมื่อมีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิง แต่จะไม่สูงถึงขั้นมาเบียด
อ๋อ
อ่าหรือมาบังศูนย์ในการจัดศูนย์ของเรา
ครับ
นะครับ ก็สามารถจัดได้ปกติ คือสูงมาในระดับที่สามารถเห็นได้ชัดว่าโอเค
อืม
ตอนนี้ในลำกล้องปืนมีลูกกระสุนพร้อมใช้งาน
ครับ
นะครับ นี่ก็จะเป็น
นี่ก็เป็นระบบ safety เนาะ
ระบบ safety ของเขาต่างๆนะครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการดูทำให้ดูว่าระบบ safety ของเขามันมีอะไรยังไงบ้าง โดยการที่เราไม่ได้ใส่ลูกนะฮะแต่จะทำการ
ครับ
test ให้ดู
โอเค
ขออนุญาตทำการขึ้นสไลด์นะครับ
ครับ
ปืนปลอดภัยนะครับ ลูกกระสุนไม่มี magazine ไม่ได้ใส่นะครับ
ครับ ครับ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้เราทำการขึ้นสไลด์ไปแล้ว เราก็จะเห็น
อ่า
จะงอยยื่นออกมา
ตัวนี้โผล่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสัมผัสได้นะฮะโผล่แหลมออกมาเลยนะ
เห็นไหมฮะ สัมผัส แหลมจนจับมัดดับแล้วเรารู้เลยครับรู้สึกได้เลย
รู้สึกเลยรู้สึกเลยเนี่ยตรงนี้นะ ปุ่มนี้เลย
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งข้างบน
ส่วนอีกตัวหนึ่งข้างบนเนี่ยมันต้องใส่ลูกแต่ในกรณีนี้เราเพื่อเพื่อความปลอดภัย
อ๋อต้องมีกระสุน โอเค
นะฮะเพราะว่าเราก็จะไม่ใส่แต่เราจะพูดให้เห็นได้ว่า
ครับ
ไอ้ขีดไอ้ไอ้ตัวคันคัดปลอกเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้เรียบเนียนแบบอย่างนี้มันจะตั้งชันขึ้นมา
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วทีนี้ตัวหลังอ่อนอะไหนลองดูดิถ้าเราไม่ไม่บีบ
หลังอ่อนนะครับ หลังอ่อนสมมุตินะครับอันนี้ปืนตอนนี้อยู่ในขั้นปลอดปลอดภัยนะครับ
ครับ
อ่า ถ้าเราทำการหรือว่าเราเจ้าหน้าที่
เผลอ
เจ้าหน้าที่เกิดใส่ซองปืนหรือ
ครับ
หรือซองปืนหนังเนี่ยมันพับได้
อ่าฮะ
มันเกิดพับเข้าไปนะฮะแต่หลังอ่อนเนี่ยเราไม่มีการเอาอุ้งมือสัญชาตญาณของคนเวลาเวลาเรายิงปืนนะฮะ
อ่า เราไม่บีบ อือฮึ
มันก็ต้องกิบปืนอุ้งมือมันจะต้องเข้าตามสรีระของ
ใช่ใช่
ของมือนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติเรา safety ของเขาคือไม่มีการ กด ตัว
หลังอ่อน
หลังอ่อนนี้
เราก็ล้วง
นะฮะสมมุติมีอะไรเข้าไปทำให้นี้เห็นไหมฮะปืนจะไม่ทำ
อ๋อลั่นไกไม่ได้
จะไม่ลั่น
แล้วลองบีบหลังอ่อน
นี่นะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ก็ยังอยู่เพราะมันไม่ลั่น
อ่าอ่าลองลองบีบหลังอ่อน
นะครับ
แล้วลองลั่นไกดู
สมมุติถ้าเราบีบหลังอ่อนนะฮะเกิดสมมุติหลังอ่อนมีอะไรไปกดทับหลังอ่อนก็จริง
อ่าฮะ
แต่ไกข้างหน้าก็ยังมีอีกในเรื่องของลิ้น
ใช่
ในการ safety สมมุตินี่นะครับผมกดไกหลังอ่อนแล้วนะครับแต่สมมุติมีอะไรไปเกี่ยวไม่เต็มที่แบบไม่ต้องการยิงอะฮะ
อืมอืม ครับ
เพื่อนๆไม่ต้องการยิงหรือเจ้าหน้าที่ไม่ต้องการยิงหรือ จะเก็บปืนแล้วมีอะไรไปเกี่ยวเข้าก็ยังมีในเรื่องของ safe ลิ้นอยู่ช่วยอยู่เห็นไหมฮะ
ครับ
ยังไม่ลั่น
โอเค
นี่นะครับแต่ถ้าสมมุติเราพร้อมที่จะยิงแล้ว
เจตนายิงเลยอะ
เจตนายิงแล้วนะครับ grip ปืนตามสัญชาตญาณของการยิงปืนที่ถูกต้องนะฮะ อย่างนี้เสร็จอ่ากดหลังอ่อน
ครับ
ตอนนี้ถ้ากับตอนนี้ ปืนสามารถพร้อมยิงแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ผมจะทำการเหนี่ยวไกนะครับเพื่อนๆดูเข็มแทงชนวนนะก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ
อ่า หายไปแล้ว
หายเข้าไปแล้วนะครับ
โอเค
นี่คือการทำการยิงโดยการที่เรากดหลังอ่อนทุกอย่างระบบมันจะ
ครับ
ทำให้สามารถใช้งานได้ปกติเลย
อ่าก็สามารถเดินไกลได้
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะให้ น้องต้องลองยิงให้เพื่อนๆชมเนาะ
ได้ครับ
สักห้านัดสิบนัด เพื่อดูระบบปฏิบัติการของปืนเนาะ
ได้ครับ
โอเค ส่วนเรื่องของแมกกาซีนนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแมกกาซีนทรงนี้เนาะ เป็นสแตนเลส
สแตนเลสครับ
ตัวนี้ให้มาสิบห้านัด แล้วก็มีรองส้นมาให้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ ก็คล้ายๆกับ กล็อกยี่สิบหกที่เพื่อนๆเอาแม็กของกล็อกสิบเก้าไปใช้เนาะ แล้วก็เอา X Grip มาใส่
ใช่ครับ
แล้ว แล้วแม็กสั้นก็ให้มาด้วยไหมครับ
ให้ซานฮะแม็กตันก็ให้มาดูครับก็จะไม่มีตัวรองตรงนี้
อ๋อ โอเค ก็ตัวนี้เหมือน คือ ตอนแรกผมเห็นปุ๊บ ผมนึกว่า XDM นึกว่าเป็น Springfield
จะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ตรงนี้ยังเขียนคำว่า XD เลยครับ
เออ XD เก้าทับสี่ศูนย์
ครับ
อ่า โอเค
คือเป็นบริษัทเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าอเมริกาไม่สามารถไปผลิตในชื่อ เอช เอส ได้
ครับ คืออเมริกาซื้อลิขสิทธิ์
ซื้อลิขสิทธิ์ใช่ครับ
แล้วก็ไปผลิตเป็นชื่อ อ่า ใน ในนามของ Springfield
Springfield เท่านั้น แล้วก็ XDM XDS แล้วแต่รุ่นไป
ครับ Springfield ก็เป็นบริษัทผลิตอาวุธของอเมริกาก็อาจจะเป็น
ใช่ครับ ชั้นนำ
Springfield เข้าไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำ
ใช่ครับ
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงทดสอบกันดูนะเพื่อนๆ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องต้องโหลดลูกก่อน อ่า ผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
Shooter Load and Make Ready ครับ
Load and make ready
ครับ โอเค อ่า น้องต้องค้างไว้ให้ผมดูหน่อยนะครับ ตัวนี้ปืนอยู่ในสถานะพร้อมยิงนะเพื่อนๆ
พร้อมยิงนะครับอ่า
เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้เนาะเนี่ย
จะงอยครับเห็นไหมครับตั้งขึ้นมา
เนี่ย กดขึ้นมามันก็จะสะดุดเลย อ่า ตะกี้วกกลับเข้าไปเรื่องของระบบความปลอดภัยของปืนเนาะ โอเค ผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิงเลยครับ
พร้อมครับ
ครับ If you finish unload show clear ครับ If clear slide forward pull trigger holster ครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ๋อ กลุ่มโอเค ใช้งานดีนะฮะสำหรับการป้องกันตัว
กลุ่มจะไอ้นี่มากเลยครับ กลุ่มอยู่แค่ตรงนี้เองเนาะ
ใช่ใช่ใช่กลุ่มดีมากนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมว่าจะขอลองยิงทดสอบดูสักห้านัดนะ เดี๋ยวไปลองดูกัน โอเคเพื่อนๆ เอช เอช ขีดเก้าเนาะตัวนี้ Sub Compact นะครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงทดสอบกันดูนะ ว่า feel จะเป็นยังไง ก็นอกกระแสจริงๆตัวนี้ <laughs> อ่า
แต่กลุ่มสวยงามมากเลยนะครับ
ปืนดีปืนดี เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับ Load and make ready ครับ พร้อม If you finish unload ครับ เคลียร์นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมค้างสไลด์ก่อน อึ๊บ แหม
ถ้าเราไม่หลังอ่อนไม่สามารถชักได้ครับ
โอ้โห
หลังอ่อนต้องกดด้วย
safe เยอะมาก
safe เยอะมาก
โอ้นี่เพื่อนๆกลุ่ม
<laughs> กลุ่มแน่นมากครับ
ใช่
กับลำกล้องแค่สามนิ้วนะ
อ่ากลุ่มประมาณนี้เลยตะกี้
นี่นะครับลำกล้องสามนิ้วนะครับ ถือว่าเขาอันนี้มาได้ดีมาก
อ่า
ส่วน guide rod เป็น guide rod สองชั้นนะครับ เป็น guide rod สองชั้นมาเลย
ผม คือ feel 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 ที่สัมผัสนะเพื่อนๆพอดีผมยิงก๊อก จนชินเนาะแล้วเรา ปรับตั้งระบบไกของเราค่อนข้างสั้นนะ reset ไกตะกี้ <laughs> ผมแอบเหวอตรงที่ว่าผมปล่อยไกแล้วอ่ะมันยังไม่ reset
อ่าฮะ
คือไกไกไกเขายังเป็นปืนเดิมๆเพื่อน อันนี้ปืนเดิมๆเนาะแล้วเราเราไปปล่อย เอ้ยมันทำไมมันยิงไม่ได้ <laughs> โอเคก็โดยรวมโอเคนะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ก็เป็นปืนใช้งานนะครับ คือระยะเดินไกลของเขายังค่อนข้างเยอะ ก็เอาไว้ ใช้ป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนาะมันไม่ใช่ปืนกีฬา
ใช่ครับ
โอเค
แต่ถามว่าถ้าจะเอามาลงกีฬาได้ไหมลงได้รุ่นอะไรครับพี่แนนบัค
ตัวนี้ก็ไปลงลงบัค อ่าไปลงบัคได้นะเพื่อนๆลง ไอ ดี พี เอ นะฮะ Division Buck แต่อาจจะเสียเปรียบเวลาเงื่อนไขตรงนี้ฮะ
ใช่ครับเงื่อนไขหลังอ่อนเท่านั้นแหละ
ใช่เวลาเราหยิบจับแล้วมัน
เกิดหลังอ่อนเราไม่ไม่แน่นปืนก็จะไม่ลั่นนะครับ
ไม่ได้ ไม่แน่นอย่างเงี้ยปืนก็จะทำงานไม่ได้ เดินไกลไม่ได้ โอเค ก็เป็นปืนนอกกระแสอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้ต้องต้องแอบถามหน่อย ราคาเท่าไหร่
อ่าบอกได้เลยใช่ไหมครับพี่แนน
ราคาที่เราซื้อ
บอกได้เลยใช่ไหมพี่
ครับไม่ใช่ราคาบอกเมียนะ
<laughs> ราคาที่ซื้อจับมาอยู่ในราคา แปดห้า ครับ
อ๋อ แปดสิบห้า เค
ครับ
โอเค เรา อี พี นี้เราก็ลากันไปเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยอีกกระบอกหนึ่ง เอช เอช เก้า นะครับ ตัวนี้ Sub-Compact นะฮะ ยี่ห้อ เอช เอช เนาะ
ครับ
โอเค